ไม่เอานะ ฮะ ตัวสวยด้วยดิ ไม่กลับไม่โดนวะ โดนแล้วปั่นกระแสอีกแล้ว ตัวที่เท่าไหร่เราไม่รู้ <laughs> ดาร์กไนท์ โอ
โอ้ย้เหี้ย
ย
โอ้ย
เอาโอดเอาโอดเอา โอดเอา
ไอ้กูหลุดเอากูก็หลุด ไอ้เหี้ย
อะไรอ่ะ โอ้โหตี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 มันตามมาตามมา
ตัวเลยปลา
ปั่นกระแสบอกแล้วอย่าให้ปั่นกระแส
เรียบร้อย
โดนแล้วโอ้ย ไม่เล็กนะคะ บอกเลยตัวนี้ไม่เล็ก
ว่ามันต้องโดนเฮีย ติดเต็ม
ช้อนหางนะ ให้โอ๊ตช้อนมา เดี๋ยวโอ๊ตเดี๋ยวพี่แลกแป๊บนึง อ่ะ
เดี๋ยวใจเย็น มันยังนั่นอยู่ พูดเดี๋ยวก็ฟังนะ
โอเคอุ้ยอุ้ยอุ้ย ขอบคุณครับ อุ้ยป่าดูไซส์ครับ
อย่างเงี้ยแล้วกูต้องยก
ทำไมนะตีทำไมกูว่าแล้วนะ
เห็นมันคืนแล้วตีพอดีก็ว่าแล้วต้องโดน
อ๋อ
เพราะมันสวยขนาดนั้นยังไงมันก็ต้องกลับ
โอ้โดนเหรอ
โดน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 ตัวแล้วโดนตัวแล้ว โอ้โหด
โดน ไซส์ใหญ่ด้วยนี่เอาตัวให้
ี อันนี้คันแรปเตอร์นะครับ
อีกหนึ่งตัว
พี่เทสเอาเตาสวิงดิ เดี๋ยวยกให้ดูยกให้เจ้าของดูเลยอะ
ยกเข้าข้างนั้นละเออ สวยครับ สองตัวผ่านไป สองตัวติด
ดึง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 
เมื่อกี้นะ
ไป 20 ตัวแล้วมั้ง
โอ๊ตใช้ค่าอะไรเมื่อกี้เดี๋ยวขอดูหน่อย เนี่ยอันนี้ก็ Black Raptor นะครับครอบครัว O2 เช่นเดียวกันแน่
ดึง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 
แล้วตีว่าไงเดี๋ยวโอ๊ตหลบนิดนึง ตีว่าไงครับตีว่าไง
ไม่ว่าไงผมก็มองไม่เห็น
เดี๋ยวพี่แจ็คไม่ต้องรีบเด้อ
โหไซส์นี้สวยจัด
มันเป็นได้
ผมเป็นคนชี้เป้าเลยว่าฝูงอยู่ข้างหน้า
โอเค เดี๋ยวถ่ายรูปแป๊บหนึ่งนะครับ กับคันนี้เลย เดี๋ยว เมื่อกี้ที่งัดอยู่ ดักไหน เจอกันเร็วๆนี้แน่นอน
ต้องตีไม่ได้ มันโดนบังหมดเลย